ลงบนหน้าที่แห้งๆได้เลยนะคะ นวด ให้ทั่วหน้านะคะ เปลือกตาด้วยนะคะ ต่อให้คุณใช้ตัวที่เป็น long wearing มาเนี่ย ก็จะออกได้ดีนะคะ ถามว่าโดนบริเวณเปลือกตาแล้วรู้สึกระคายเคืองไหม เออไม่นะคะ ขั้นตอนที่นวดวน oil ตัวนี้ค่ะ ตัว Makeup Remover Oil ตัวนี้นะคะ มันจะมีส่วนผสมของเอ่อสารที่เป็นทั้ง ขจัดคราบตัวรองพื้นที่เป็น long wear กับ เครื่องสำอางที่เป็นชนิดกันน้ำได้ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก liner มาสคาร่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของตัวที่เป็น Argan Oil ซึ่งเป็นตัวบำรุงผิว ไปในตัวนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มนวด ได้ทั่วใบหน้าดีแล้วนะคะ ให้เอามือที่แห้งๆเนี่ยค่ะ แตะน้ำสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ววนต่อค่ะ สังเกตดูนะคะ เขาจะเริ่มกลายเป็นน้ำนม สีมันจะเริ่มเป็นน้ำนมมากขึ้น พอมันงวดก็สามารถที่จะแตะน้ำเพิ่มไปเรื่อยๆได้ จนกว่าตัวรองพื้นจะหลุดหมดนะคะ รองพื้นหลุดออกมาแล้ว ลิปสติก มาสคาร่า liner แตะวนอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เครื่องสำอางจะเริ่มหลุดออกหมดนะคะ เบาๆนะคะ ใช้ตรงบริเวณปลายนิ้วมือเราเนี่ยค่ะ ใครที่ไว้เล็บระวังนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้สำลีล้าง ล้างหน้า กับน้ำเปล่าได้เลยนะคะเวลาสังเกตร่องจมูกนิดนึง ตรงจุดไหนที่มันเอาออกยากๆวนนานๆนิดนึงนะคะ ไม่ระคายเคืองตาเลยค่ะ อันนี้โอเค เสร็จแล้วล้างน้ำเปล่าออกได้เลยนะคะ โอเค ในระหว่างที่ล้างมันจะรู้สึกลื่นๆนิดนึงนะคะ ลองดูนะว่ามันออกหมดดีไหม ถ้าออกไม่หมดก็ลองล้างน้ำออกได้อย่างที่เราต้องการนะคะ ล้างซ้ำ บริเวณเบ้าตานิดนึง ซับหน้า จริงๆล้าง ตามต่อด้วยตัวที่เป็น cleanser ได้เลยนะคะ โอเค รู้สึกว่าผิวไม่แห้งเลยค่ะ แล้วก็ชุ่มชื้นมากนะคะ เอ่อ ใครที่เป็นผิวอะไรก็แล้วแต่ผิวมันผิวแห้งผิวแพ้ง่าย เหมาะกับทุกสภาพผิวลองใช้กันดูนะคะ เป็นแบบรุ่นขวดปั๊มนะ ผิวที่ได้หลังจากใช้ตัวที่เป็น เอ่อ Oil Makeup Remover นะคะ รู้สึกว่านุ่มไม่แห้งนะคะ ไม่มีความตึงเอี๊ยดไม่มีค่ะ แต่ว่าช่วงที่ล้างมันอาจจะมีความลื่นของ oil ในระหว่างล้างออกนิดนึงนะคะ พยายามใช้นิ้ววนบริเวณ รอบๆดวงตา อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะออกได้หมดจดแต่ที่ได้หลังจากที่ล้างนี่ขนาดยังไม่ใช้ตัวโฟมล้างหน้าหรือ cleanser ล้างเนี่ยนะคะ รู้สึกได้เลยว่า เครื่องสำอางถูกล้างออกไปได้หมดนะคะ แล้วก็ ตัวที่ทิ้งเอาไว้คือความชุ่มชื่นนุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราไปล้างด้วยตัวที่เป็น cleanser นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเออผิวจ้าจะสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ เลยมารีวิวเท่านี้ค่ะ ใช้ดีมาก โอเค ลองใช้กันดูนะคะ